สวัสดีค่ะ วันนี้วิทยากรจะมาอธิบายการบันทึกรายการค้า ของวันที่ 4 มกราคม ปี 2558 นะคะ โดยบริษัทขายสดเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเป็นเงินสดเครื่องละ 18,500 บาท จำนวน 1 เครื่อง ให้กับร้านชิลอิเล็กทรอนิกส์ กรุงเทพ โดยออกใบส่งของทับใบกำกับภาษี ทับใบเสร็จรับเงิน เลขที่อ้างอิง SR 0001/00001 โดยเราจะบันทึกรายการค้าดังต่อไปนี้นะคะ ในขั้นตอนแรกค่ะ เราจะไปคลิกเลือกที่ระบบขายและรับจองสินค้านะคะ และคลิกที่ปุ่ม Workflow ค่ะ และคลิกเลือกที่เอกสาร invoice สินค้านะคะ โดยจะเลือกที่เมนู 1.1 ขายสด คลิกไปเลยค่ะ และก็จะไปที่เมนูใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน เป็นบิลเงินสดนะคะ โดยระบบจะแสดงสาขาที่ 00000 สำนักงานใหญ่ และแสดงเล่มเอกสารเลขที่ 0001 ขายสินค้าเป็นเงินสดนะคะ ซึ่งเราจะใช้เล่มนี้และถูกต้องแล้วเราจึงกดปุ่มโอเคค่ะ เมื่อเข้ามานะคะจะยังไม่มีรายการใดๆค่ะ ให้เรากดปุ่ม F3 เพื่อเพิ่มค่ะ ไปดูที่ช่องเลขที่และเลขที่อ้างอิงนะคะ เราจะให้ระบบเป็นผู้รันให้ค่ะ ถัดมาค่ะที่ช่องวันที่เอกสารค่ะ ณ วันนี้คือวันที่ 4 เดือน 1 ปี 58 ค่ะ เมื่อพิมพ์วันที่เสร็จนะคะ ระบบจะแจ้งว่าวันที่ครบกำหนดถ้าคำนวณตาม credit term แล้วจะเป็นวันอาทิตย์ จึงปรับเป็นวันจันทร์ที่ 5 เดือน 1 ปี 58 ให้เราคลิกตกลงหรือโอเคนะคะ และระบบก็จะถามอีกว่าเดือนปีที่ยื่นภาษีจะระบุให้เป็น โดยกดโอเคถ้าเป็นเดือน 1 ปี 2015 หรือกด Cancel ให้เป็นเดือน 9 ปี 2015 ค่ะ ในที่นี้เรากดโอเคค่ะ ถัดมานะคะที่ช่องรหัสของลูกค้าค่ะ ให้เราใส่จุดและกด Enter ค่ะ แล้วก็โปรแกรมนะคะก็จะขึ้นรายชื่อลูกค้าที่เราต้องการมาให้เราเลือกค่ะ โดยในวันนี้เราขายสดให้กับร้านชิวอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เราจึงเลือกที่ C-02 ลูกค้าร้านชิวอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ให้เราคลิกที่รายการ C-02 และกดปุ่ม Enter เพื่อเลือกค่ะ และโปรแกรมก็จะแจ้งยอดหนี้ขณะนี้คือ 0 บาทนะคะ ให้เรากดปุ่มโอเคค่ะ และโปรแกรมก็จะแจ้งอีกว่าวันที่ครบกำหนดถ้าคำนวณตามเครดิตเทอมแล้วจะเป็นวันอาทิตย์ จึงปรับเป็นวันจันทร์ที่ 5 เดือน 1 ปี 58 ให้เรากดปุ่มโอเคเหมือนเดิมนะคะ และโปรแกรมก็จะถามอีกว่า ใช้รหัสสาขาของลูกค้าในรายงานภาษีหรือไม่ ให้เรากดปุ่ม Yes ค่ะ และลงมาที่แถบรายการสินค้านะคะ โดยในช่องคอลัมน์ TF ให้เราใส่ตัว P ค่ะ คือสินค้าย่อยนะคะ ถัดมาคือคอลัมน์ตัว T ค่ะ ให้เราใส่จุดค่ะ โปรแกรมก็จะให้เราเลือกชนิดสินค้าที่ต้องการ โดยในที่นี้เราจะเลือกชนิดสินค้าชนิดที่ 1 หรือสินค้าสำเร็จรูปค่ะ และกด Enter เพื่อเลือกค่ะ ถัดมานะคะ คือช่องรหัสของชื่อสินค้าและชุดสินค้าค่ะ และถัดมานะคะก็คือ ชื่อสินค้าชุดสินค้าค่ะ ให้เราใส่จุดและกด Enter ค่ะ โดยสินค้าที่เราขายไปในวันนี้ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะค่ะ ให้เราเลือกเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ และกด Enter เพื่อเลือกค่ะ และโปรแกรมก็จะดึงข้อมูลมาให้ค่ะ หลังจากนั้นให้เรามาใส่จำนวนนะคะ เราขายไปทั้งหมด 1 เครื่องค่ะ เราใส่ 1 เครื่อง และโปรแกรมก็จะให้เรายืนยันจำนวนสินค้าและหน่วยนับนะคะ ให้เรากดปุ่มโอเคค่ะ มาดูที่คอลัมน์ราคาและหน่วยขายนะคะ เป็นยอดเงิน 18,500 บาท ซึ่งตรงกับที่โจทย์บอกนะคะ และก็เป็นราคาขายมาตรฐานด้วยค่ะ ซึ่งคอลัมน์นี้ถูกต้องแล้วเราจึงไม่ต้องเปลี่ยนแปลงใดๆ เมื่อเราบันทึกรายละเอียดเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่ม F10 เพื่อบันทึกค่ะ เมื่อกดปุ่มบันทึกแล้วนะคะ โปรแกรมก็จะแจ้งการลงบัญชีอัตโนมัติ หรือลงบัญชีไปยัง หรือเชื่อมโยงไปยังบัญชีที่เกี่ยวข้องค่ะ และจะแสดงการบันทึกและการบันทึกบัญชีดังนี้นะคะ ก็คือ เดบิตเงินสดที่รหัสบัญชี 101101 จำนวน 19,795 บาทค่ะ เครดิตขายสดที่รหัสบัญชี 41101 18,500 บาทค่ะ และเครดิตภาษีขายที่รหัสบัญชี 04 1,295 บาทค่ะ และให้เรากดปุ่ม F10 เพื่อบันทึกค่ะ และโปรแกรมก็จะถามว่าต้องการที่จะพิมพ์หรือไม่ ในที่นี้ให้เรากดปุ่ม yes ค่ะ คือต้องการที่จะพิมพ์ และโปรแกรมก็จะถามว่าเราต้องการจะใช้แบบฟอร์มแบบไหน ให้เราเลือก SR-01-K2 ค่ะ หรืออันแรกนะคะ หลังจากและให้คลิกปุ่มโอเคค่ะ โปรแกรมก็จะให้เราปริ้นนะคะ โดยเราจะปริ้นจากจอภาพค่ะ และกดปุ่มปริ้นค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นใบเสร็จรับเงินมานะคะ ตามนี้ค่ะ แล้วก็ปริ้นออกมาได้เลยค่ะ เมื่อเราปริ้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกด Escape เพื่อออกค่ะ และโปรแกรมก็จะเคลียร์หน้าจอให้นะคะ เพื่อให้บันทึกรายการถัดไปค่ะ แต่ในที่นี้เราบันทึกรายการเดียว เราจึงกดปุ่ม Escape เพื่อออกค่ะ โปรแกรมก็จะถามว่ายกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่ ให้เรากดปุ่ม Yes ค่ะ เมื่อเราออกมาด้านหน้านะคะ ก็จะมีรายการที่เราบันทึกไปก็คือ invoice เลขที่ SR 0001/0000001 วันที่ 4 เดือน 1 ปี 58 ชื่อลูกค้าร้านชิวอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เมื่อเราบันทึกรายการเสร็จแล้วเราจึงกด Escape เพื่อออกค่ะ ก็จะออกมาที่เมนูใบส่งของใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินนะคะ เราไม่ต้องการทำรายการต่อไปเราจึงกด Cancel ออกค่ะ